โอ้ย
โอเค
คือเสียงแย่งน้ำ
ล้างเลยค่ะ
ดังแห้งเขามาสืบต่อเบิ่ง
มาเบิ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ
แกะเขาไก่ตัวนี้จังหวะ
หมึกยักษ์ค่ะหมึกยักษ์
คู่ต่อสู้ตอนสองยกอยู่อันอันอยู่อยู่ต่อหาร่องในว่าจะพัน
ถ้าจะลวกใส่หม้อใส่
สองยกอยู่ต่อหาร่องมาเลยสิว่าอยู่
หม้อดำกันเลย ซอยคนบ่เฮา ฝนตกลิ้น
บรรยากาศดีแฮะ
ตะกอตะกอเวลาถอน
ดีมันก็ดีโพด
เวลาถอนตาเนี้ยขอเดือตา
แม่น
เดือนเดือนเจ็ดเดือนแปดไปอยู่ซ้ายมันยังหมดตรงทำ
มันเดีย
<laughs> คนบริยานบริกลัวเลยนะ
โอ้ยอยู่นี่เกลือกลัวจนเหงาเว้ย
ตะกอเวลาถอนตาออกเนี้ยขอตามันเดือตะกอ
กลัวก็ได้
ต่อหั่งทอถังขยะนั่นทิมซื่อๆเว้ยห้องหั่งต่ออยู่เว้ย
เพราะว่าน้ำก็เตรียมออกแกง
น้ำมันสิออกแล้วนี่
โอ้ยขึ้นไว้แห้งเว้ย
มันขึ้นไว้ยังไง มันมันแห้งเป็นหมองเป็นหมอง
บ่ซอยใหญ่ไว้ก็บ่เสียหายดอก
บ่แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็เป่ง
มือเศร้าตอนสร้างแรกนี่มันแห้งกลัวเลยเด้
ยาวๆ หรือว่ามันไอ้เฮาไว้
คือมันจะไม่มีรักษานั่น เต็มน้ำได้ก็ได้ โอ้แสดงว่ามันเอาหนักอยู่ นี่นี่มันกำลังเขาว่าว่าเดือนเจ็ดเดือนแปดนะ
ว่านเขาไว้คนเนาะ
เด้อ นี่ผู้วานบางอันเดือนบางหันที่มันพอดี
อันน้ำส้มสายชูหลังบ่
มองเขาเฮ็ดอันปลูกต้นโกโก้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
มีใครเฮ็ดนำ
ใครก็บ่มี
ย้อนใจนะมันเบิด
แม่น ปื๊ด บรรยากาศดีค่ะ เอาข้างเครื่องไงตัวเกาะ พอบ่
พอ
มันมาท่านเดือนแห้งเนาะ
เดี๋ยวก็กินไว้
บรรยากาศฝนตกลิ้นค่ะ
ลวก
ย่างหมูแต่ย่างหมู เหลืองมากๆเลย ใส่เลยบ่ สักหน่อย
อะไรมั่ง
มาก็
ใจเกียกมา มา ปัญหามันตกยังสิเมื่อเดือนเขาซุ่มมันเป็นแต่มันพอได้เกี่ยวเสียจังไง
ไม่ ถ้าสิเบิดเดือนปานนั้นครับจังได๋จังหวะใดว่างๆลุ่มๆเนี่ยมาเด้อว่าซั่นเด้อ
บ่แล้วปัญหามันอยู่ยังสี่
พอเนาะค่ะ
ปัญหามันอยู่มันเป็นยางไปเรื่อยนี่
เอาแต่พี่บ่
เอาแต่นี้ตักเอา
เกี่ยวไปมันออกมาเรื่อยคือกันเลย
เอา
สุกแล้วบ่
เอาไว้ได้ต้นดีกว่า
นึกว่าสุกแล้วค่ะ
เออ
เขาเข้ามาใหม่ลวกเกินไป
เกี่ยวเลยบ่
เอาเอาเอามันสุกก็ได้เด้อ
บ่ได้โอ้ เออมันก็สิได้หาคนเกี่ยวแล้วทำตรงเนี่ย
สุกบ่
มัดมัดเป็นมัดเป็นมัดเลย
เลือกเอาออก
นี่ถอดเสียงแค่หน้าออกเนาะ
มัดไว้คือหอมบัวนี่บ่
เดี๋ยวอีกเพื่อนแล้ว
เอาตรงเทเบิดเลย
เดี๋ยวลวกโดนเด้อ มันสิหาบเขาว่า
บ่พ่อ บ่พ่อมีดอก
บ้า
กุกบอกว่าเขาบ่ให้ลวกโดน
นี่ตัวนี้ยังเย็นๆอยู่นี่
ซิมเบิ่ง
สีเสียมอยู่มั้ง
ต้องเอาแต่หนวด
เอามันก็มีแต่หนวดเนาะ
เขาบอกเอาลงเบิด
โอ้ยปีนั้นมีเกี่ยว
ค่อยๆเอาเทใส่ถาดเอา
สามสิบ
เนาะ
พุทธคิดได้
พอดีพอดี
บ่ดีบ่ดี
ว่าหอดเดือนพันบาท
นี่ก็ก็ รอบไม้ค่ะรอบไม้ค่ะ <laughs> ปั๊บ
เอามัน
โอ้ยลมแห้งแห้ง เมืองค่ะ
เรื่องกันไหน
อยู่ทงไฮทงหน้าจากบรรยากาศ <laughs> ฝนตกลิ้น สักกะสีตรงน้ำนะคะ
เดี๋ยวใส่พันตลอดด้วยแก้วนี่ก็แก้วก็ไม่ งานไม่หน่อยก็ปอก
เย้
น้ำปลาไหลหลายมันหน่อยมันขาดเลย
ไปไป หาไปเกลือแม่เลย
เป็นไงซุกซุกปะ
เอาอย่างลูกเน่า
น้ำตาลนี่เลย
ตัน
เออมะนาวมัน
น้ำตาลในนี้ทุ่งทุ่งน้ำตาล
นี่หน่อย
ปิดลงเลยนะคะ
ฮะ
นี่
ปิดแก๊สเลยเหรอครับ
สุกแล้วว่ะก็ เดี๋ยวเอามันสุกๆอีกนี่
ตาครับ สอนลง
โอเคบ่ ยุ่มยังเออปิดแก๊สเลย ปิดได้บ่ ระวังนะ หอน
ส้มหอมได้อยู่บ่เออบ่จ้าบ่ได้หรอ
โอ้ยฝน
แม่
ฝนสาดฝนสาด ลมแห้งยัง
หนาวตี
เด้
ยิงไฟที่ล่ะ
คือว่าจะมันจะหน่อย ไปเดี๋ยว
คือมันรถเอาจอมนี้ก็มี
ไม่ บ่เห็นบ่เห็นเลย พร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟ
ถ้าเดี๋ยวความเดี๋ยวความเดี๋ยวโทรศัพท์ขึ้นกันหนัก
แม่ไปเอาไปเอากล้องมากินรถไฟแม่
เฮ้ย
มีดีไปเอเชีย
มามามาไอ้บ้านขึ้นไป
ไปไป
โอ้ยคือหนาวแถบนี้
หมอยวน
เอา
มันสุดหล่อมือเลยโอ้ย
เย็นเหรอ ถึงมุมมีแน่
อ่ะ
นั่นแหละ
กินเรา
มั่งมั่งมั่ง จังซี่นั่ง
ก็ปากคนนี้ยังไงได้อยู่ด้วยก็เป็นปัจจัยนั่น
เออทางเลยคิดว่ามันสิฮกเหมือนกันอืมมันสิฮก เอามาถือเดือน เดือนนะ
เอาเจอไปให้สุดเลย
ฮะ
ผมเมื่อวาน คือเหมือนมันงอแงงอแง
รถเอาขาลงมาไหน
อืม
เล่นก็กันใจ
ไม่ยัง
บังลม
บางวันก็บางคนกินตลอดเลย
เอาบ่เสือกันคน
อย่างอย่างเดียว
ยังยันเย็บบ่
บ่ได้มาหน้าโดนนี้
ตันตัน ไปกับย่านที่เจ้าอยู่ เมื่อนั้นจะได้เมื่อนี้เก็บเฮียลงมากับแท่นดีที่บอกกันเลย อดตัวหน่อยแน่ว่าดอก
อยาก
ต้องเถียงบ้านมันก็ขึ้นได้เลย
เอ้ยมันอันอันอยู่ประเภทที่กอก็ตกใหญ่หนึ่ง ย่านเสียที่หงอน เอาเตาที่ไหนยังมีจังคุณ
เออลืมเบิ่งเตาเลย
เออ บ้า
ครับผม ตรงไหน เออเตาขอเส้นตะปูนพอดี
ได้ป่ะล่ะ เอาเชือกที่บ่
ก็ได้ไปเรียนลวด ลวดหอยโก้ย่างเนี่ย ก็ต้องไปยืนจับมันนะ
ไอ้ว่านกับโบย้ำมานั่งเจ้าย้ำมาให้ไอ้ว่านนั่งน้ำจะไหลกบ
นี่มา เอาสมมติเป็นถึงคำนั้น
ว่านแล้วบนนะ
อ๋อ
จะกลับใจคนเมื่อไหร่เลย
จังไดก็สร้างส่งเป็นตะกินอิ่มอยู่ไหม กินอิ่มส่ง
โอ้ระวัง
ยาเด้ ยาเด้ โอ้ยดีเด้ยังขีดห่อ
ไอ้ป่ะ นี่นี่นี่ เตรียมไปซับทิ้งทิ้งกันเลย
โอ้ยบ่ลงแล้วนั่น
ว่ะ
นี่มันกับดัก
ต้องถ่ายสินะ
มันดัก
มาเอาข้าวไหม
อืมอย่างหมู
ใช่เตา
ข้าวไหม ฮะ
เอาไป
กระดาษมันเอง
เฮ็ดแล้วหันหมูก็ได้
เอามาที่เอง
อ๋อ
จับบ่มั่ง
ไม่คืออะไรเนี่ย
บรรยากาศ
ใจเมี่ยงคนเดียวจ้ะ
แต่เมื่อมีได้ไหนก็
มันกินหมูกระทะแบบนี้
พ่อ
อืม
เนี่ย
แต่พระยาผ้าอยู่บกวนที่แสบผู้หนึ่งอยู่
โอ้ย
มามา
เศร้าตาที่นี่กินอิ่มตาที่นี่ บ่เย็นช่วงหันดอก ว่าหันมันเจ๊กโพด
มีผมแล้วเล่าขายอ่ะเด้อ
น่ะ
เดี๋ยวจะมาผ้าไม่ซื้อ
เพราะผักกูนี่ แป้งกับเบิด
ใช้อย่างนั้นไหนว่าใส่
ใบสี่สิบมีน้ำจิ้มไม่น้ำบ่
แม่น
เขาขายแต่ปลาหมึกเลยบ่ ขายแต่ปลาหมึกอย่างเดียวบ่
ขายปลาหมึกกับปลาทูสด
อืม
มันแสบเนาะมุดอ่ะ
อืม
ใช่ไหมไม่มี
แต่มันบ่มีผัก
เอาเองเขาเขาอยู่
ไหนบ่
อืม เอาเขาอยู่บ่เอาเลย
ลมบ่พัด กินสำบายเลยว่าหันมันโอ้ย ไปบ่รอด
อย่างมันอันนี้เหนียวแข็ง
อย่างมันเหนียว
เหนียวเลย
ก็มาถ้าให้น้ำจิ้มแซ่บๆพักหลายๆก็สิคือสีอันนึงดีหรอก
มันถึงบ่ดีเลย
จิ้มมันบ่
เป็นแบบอะไรพริกสดเนาะ
หรือว่ามันอยู่ต่างหาก
เดี๋ยวพี่กด
ปลาหมึกเจ้าก็ดีดีบ่เห็น
พริกสด
ไปขายสวนที่เราเนี่ยเอา
ไอ้
มันบ่เข้มข้นแล้วมันจืดปวด
เนี่ย
โอ้ยมันเป็นว่าแม่น
ทิ้งกันหน่อยๆนึง
เขามันไก่เนี่ย
ทิ้งกันหน่อย
มันบ่คือน้ำจิ้มปลาหมึกกันเนาะ โอ้
ต้องต้องมาน้ำจิ้มปลาหมึกน่ะเป็นเสียบอยู่
จืดเนาะ อืม
ช่างไหม
มันต้องเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ
ของมาเสีย
เผ็ดๆเนาะ
อืม
ข้าง
อันนี้มันบ่ถึง
อันนี้มันโตโลโตโลอยู่เนาะอืม
เครื่องบ่ถึง
อืม
มันเป็นขนาดใสๆ
แม่น
ผักชีอยู่ไส
ต้องเอาน้ำลงน้ำ
ผักชีแพงวะ
สีแดง
เออเขาจานมันมันจืดมาก
มาเดี๋ยวด้วย
ก็คือไม่ให้กินอยู่เอาพักหัวทั้งขานี่หลาย
แตงกวา
แดง
โอ้ยเดี๋ยวแกหัวมาจะได้นั่งกินบ่ข้าวจานมันต้องครัวอยู่
คือ คือบักแตง
บักแตงกินไว้บางเที่ยงอยู่แล้วมันช่วงนี้ใดนี่กินกับกระปุ่น
แต่แตงกวามันสีม่วงนี่แหละ
สีเขียว
สีม่วง
แดงยังหล่อบาน
มันออกแล้ววะ
แตงไข่กว่า
มันเป็นฝาหางมันตีเราติดบ่
แตงแตง
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวลงมัน ยำตรงว่า
ไปบ้านเขาใส่โยนทีมันก็เนี่ย
แล้วเนี่ย
ตรงเอ้ยถือหยังบ่มีหยังถือโอ้ยย้อนถือหวกนี่ว่ะ
ตรงนี้
กับปลาเลี้ยง
ปลาเลี้ยง
บ่พอจะได้หมูเนี่ยอยู่ นี่
ไม่รู้สิว่ามันมันเป็นยังไงบ่
อ่าตกสมันสองแสนสวยว่ะ
อืม
มาคุ้มบ่
ถ้าว่าซ้อนอ่ะ ตัด
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เขาซอยงานกันได้สี่หมื่นตัวอยู่นะ
ถ้าบ่ลืมข่อยก็สิได้หลายเติบอยู่ดอก สิมากแน่ก็สิมาจ้ะ
บ่แม่นลืมหยังดอก เพราะเนี่ยมักมักวาน
นั่นแหละ
ไม่กินไฟ
หยาหรือมักวานบ่หนาบ่คุยก็ได้
อืม ขึ้นอีกข้างล่าง
ขึ้นแล้ว มันนี้ว่าแม่นนี่ขึ้นก็เป็นศอกคือบ่
อันนี้ขึ้นซ้ำตาหัวบอกเขาพอวัดเรียบร้อยบ่เดือด พอเขามันหน่อย
ต้นเขามันต้นสูงของเพิ่นนี่ สูงแม่งได้เขาเพิ่นว่า
กินไหมเหรอ ชอบไหมเหรอ
มาผมมาก็นั่งหลัง
กินหรอวะ
ผมยังบอกเลย เดี๋ยวว่าถ้าเขาพอวัดเพราะ แต่ว่าปีนี้บ่สวมหอดปลายมันเลย
เขาไว้เหลือบนเหลือให้กัน
อยู่หน้าไฟ
ไม่ทำแรง
ว่ามันเย็นมามันก็สู้ห่วงอยู่เนาะ ถ้าตัวทำเก่าพออยู่ได้อีดอก พอมันสูงกว่าเขียวกันอยู่ไหม
จาก คนมืดกับเนี่ย หมูกับเขาท่า
มันว่าแจบยุเฮ็ดแต่พายุมันมา
เนาะ
มันหนักที่ขาเหนือเหรอ
ประมาณว่า
มันหนักที่เหนือจะมันออกแล้ว
ในอาการ ที่ผ่านนี่จะเนื้อหมอไปตรวจฟันที่
บอกให้ลูกหมอถอน
ทานบ่
การเฉย
ผ่าน
โอ้
คันสวย
มีของดีดิเนี่ย
ผ่านเลยได้ไหมอ่ะ
อาปากหมอเบิ่งเนี่ย
แต่แต่ผมคิดว่ามันทำความเหนือ
เขาเรียก
อันนี้อ่ะ
อ๋อ ผู้มาเนี่ยมันหมอว่าไง
แต่ว่า
เขาจะถอนอะไรอยู่
เดี๋ยวตะกี้ ไปงานอยู่กรุงเทพช่วงเขาว่าอะไรนะยังอะ ที่อุ้มหมาพระอุ้มแมวว่าที่ว่านี่เป็นปอบเป็นยังไงไม่บ่
เออ ที่อุ่มแมวพระอุ้มหมา
ไม่ไงไม่ไงข้างห้อง เรากินเหล้าเราหาว
พระอุ้มหมา
ตามเราอ่างเราก็เคาะห้อง
ที่อุ้มแมวเออ
อืม
พายายไปหาหมอเนี่ยนะแล้วอาปากมา แขวเราก็มีเขียวลงมาตั้งหงายของบ้อง ผีปอบบ่ก่อน ไปหาหมอไปเสียยาค่ายกล้ามเนื้อมันลงค่ายไอ้ค่ายเสียนนะ
เห็นไม่ใช่ที่อยู่เฮือนอยู่ยางเหยี่ยมน้ำกล้วยเป็นไง
อีได้มานเนาะอีได้บ่มานเนาะ
สมัยตะกี้มันมีอีหลีแหล้ว พระอุ้มหมาชีอุ้มแมว
เออแม่หูอยู่ดอก
มีอีหลี
อืม
แต่ว่า
หมอที่ว่าพอกระสือในคอไก่แต่ว่ามันกระสือบ่
เออแม่นดูเบิ่งอันนี้แม่นบ่ เขาบ่มั่นใจไหม
ยังมีกับลูกยังไง
อืม
เหมือนอยู่จังหวัดยังที่ว่าให้มีสองตัวนี้
แต่ว่า มันถ่ายคลิปได้ พ่องบ่ ก็ถือก็ต้องมีอันนั้นเนาะ
มันหักผมมันเห็นเลย
วานวานโพ่งแต่ว่ามันโพ่ง
มันมีหัวใจได้แบบนี้
เอาไม่ใส่เลยอยู่บ่
อือคนว่า
เงี้ยมันเราคุยกันไปแต่ว่าแต่คือไอ้ตุยไปอันนี้บ่ไหว
คือไฟนี่มันอันนี้แหมคือ
ลอยน้ำกลกันสามดวงแล้วอยู่บง
เขาว่า
โพ่งนี่แหม
อันนี้นะยิง
เป็นโพ่
อยู่
มอง
งบ่
บ้านนางมีอยู่
ซ้ายไงบันคาโพสีน่ะ
อืม
บ้านนางมีบาท
ไก่ไก่เขา
เพิ่
โก
แข็งแรง
นไปต่อ
โอ้ย
ไก่เขาแข็งแรงทุกอย่างไก่เขาก็ตายเขาว่ามันดูตั้งกล่องไว้หัวใส่ว่าเลย
เพิ่นไปต่อนกเป็ด
ลอยมาเลย
โอ้ไก่ตาย
มันกินไปหน่อยด้วย
ไอ้บ่แถวหน้าอัน แม่บอกที่นี่น้อยบ้านเขาไปใส่นกขุนเนาะ
มันคือบ่แบบมันก็เป็นแสงแบบนี้วะ
แม่ เนื้อมาใหม่
เนาะ
เสียดโม่เฮง
เออกินเลย
เสียบไปนั่นน้ำบักจับอ้าวนี่เอาเกียดมาเสียบไปนั่นน้ำบักจับวะ
กินเลยมันกินเลย
เลย
ตัวนี้ก็เนี่ยตัวนี้
อากินหมูกระโซนนั่นแบบพี่เอ
ที่บอกไอ้หมูแลนมาเนาะ
ฮะ
เนี่ย
พยายามลังได้กับลังนั่นว่าซั่นว่า
อากินหมูกระโซนนั่นแบบพระเอล่ะ
อืม
แนมไปหลุดไฟลอยแลนเลยตัว
โอ้ยยังยังไปแต่เตะแมงผูกลงหมด
ไหน
กินกบดิกินกบในเบ็ดคน
ไปเตะมันสิเบะมาเบ็ดกล้าปีนอีกรอบ ตั้งแรงตั้งเจ็บตีนเลยโอ้ย
เอ๊ะแต่เอ๋ข่อยไม่มีหอยข้าวโพดเอ๋
อืม นี่ข้าวโพดนำ